สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ พามาหาซื้อต้นผลไม้นะคะ อุ้ยหอมดอกกุหลาบเพียบเลยเพื่อนๆเอ้ย ดูต้นผลไม้นะ ต้นแอปเปิลเนาะ เยอะแยะเลย อันนี้แบบเขาอะไรนะ เขาต่อกิ่งนะ อันนี้เห็นไหมมันสูงสูง อันนี้แบบเตี้ยๆ เยอะมากเลยเพื่อนๆ ต้นหนึ่งก็ประมาณไม่มีราคาตรงนี้นู่นที่เขาขายอยู่ตรงโน้น ประมาณ หลัก 200-300 ขึ้นไปนะคะ ถ้า 10 ยูโรก็ 300 กว่าบาท อันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นพันพวกนั้นน่ะ เนาะ ไปแฟนยายไปแล้วยายก็มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ ดูต้นแอปเปิล เพื่อน ดู ลูก <laughs> นนอยู่ด้านนี้ดู ดูเพื่อนดู ว้ายอู้ลูก โอ้โหเพื่อนๆเลยนนแฟนยายถึงข้างล่างเลยดูดิ ดูดิ ดูดิ ตามทางต้นแอปเปิล เพื่อนๆเอ้ยดู <laughs> ดูต้นแอปเปิลเพื่อนๆดูเอานี่ ต้นแอปเปิลนะคะนี่ดู อุ้ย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 สะออนไหม สะออนไหมเพื่อนๆ <laughs> นี่ปลูกข้างทางด้วยนี่ ปลูกข้างทาง อุ้ยเพื่อนๆเพื่อนๆดูดูเอาดูเอาดูเอา <laughs> อยู่ข้างทางเลยนี่ นี่ โอ้โหสุดยอดเพื่อนๆเอ้ยสุดยอดอลังการงานช้างมากเลย <laughs> ดู ดู อยากได้สักต้นเน่ นี่ เว้ย เวอร์เกินนะเวอร์เกินนี่ดูดูเวอร์วังอลังการมากเลยนี่ มันเวอร์เกินมั้ง <laughs> มันเกินไปมั้งเพื่อนๆดูดิ มันดกเกินไปละมั้งนี่ เดี๋ยวจะพาอุ้ยดูกิ่ง ดู ดูต้นนี้ ดูต้นนี้เพื่อนๆ <laughs> ว้ายเพื่อนๆ อยากได้สักต้น ขนาดเขาดูดิ ลงดินแห้งๆดินแห้งๆเองนี่ดู อยู่ข้างถนนข้างทาง เว้ย มันเป็นพันธุ์มินินะเนี่ยไม่ใช่พันธุ์โตแบบแถวบ้านยายนะต้นมันนะสำหรับปลูกในสวนเล็กๆนะที่เขาไม่มีพื้นที่นะ เนาะ ไป ชมดอกไม้ข้างทางไป ไหนๆก็มาแล้วพาดู แฟนยายไปถึงไหนถึงไหนแล้ว เนี่ยมีต้นกีวีด้วยนะ ไอ้ต้นไอ้นั่นทั้งกีวีทั้งไอ้นั่นแหละไอ้ ลูกอะไรล่ะนึกไม่ออกอีกแล้ว ลูก fig อะอะไรนะ fig เขาเรียกอะไร มะไฟเอ้ยไม่ใช่ เรียกอะไรอะเรียกไม่ถูกอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย โดยเจอเดี๋ยวจะบอก นี่ นี่แหละไอ้ต้นมินินี่แหละต้นมินิ แฟนยาย ไปถามเขาแล้ว นี่ ดู นี่ดูดิ8 ยูโร นี่ แถวบ้านยายยายเอาแขนงมันมาปลูกง่ายๆดูนี่300 กว่าบาทนี่ ต้นหนึ่ง โอ้ยสีนี้อยากได้เด้แฟนยายจะซื้อให้ไหมเนาะสีเหลือง ดูดิอู้อันนี้อะไรล่ะนี่ใบเบลเลอร์เลย เขาเปลี่ยนเขาอะไรนะเขาเปลี่ยนพันธุ์สายพันธุ์ไปเรื่อยแหละเพื่อนๆสายพันธุ์เดิมๆมันก็จะขายไม่ได้เนาะดูดิใบ เชอรี่อะไรนะ <laughs> ดูดิมันดก พันธุ์อะไรไม่รู้ ต้นละกี่บาทวะเนี่ย มันต้องไปดูเนี่ยเขาต้องดูสีเนี่ยสีนี้แล้วก็ไปดูราคาเขาไม่ได้ติดราคาไว้ในนี้นะ นี่องุ่น อู้นี่ ดูก่อนองุ่นมันก็มีแต่เหมือนพันธุ์เหมือนบ้านยายน่ะไม่มีพันธุ์อื่นนี่วันก่อนที่ไอ้ต้นนั้นที่ยาย โอ้ยนี่ไง นี่ไง อันนี้ที่ยายมีอยู่วันก่อนเนี่ย ยายซื้อไปนี่ ที่ได้มาใหม่ ต้นเท่าไหร่17นี่ไงที่ยายซื้อวันก่อน ซื้อไปแม้เนี่ย ที่ว่ายายจะตัดทิ้ง นี่แหละซื้ออันนี้ไปเป็นสีเขียวเฉยเลย นี่ไง เนี่ย ป้ายมันแบบนี้เลยพอไปปลูกเป็นสีเขียวเฉยเลยไอ้ที่ว่าเป็นโรคที่ยายจะตัดทิ้งนะ นี่พันธุ์นี้ของยาย เดี๋ยวยายจะไปขยายพันธุ์เอาเอง เนี่ยนี่ก็น่าจะไม่มีเนี่ยมันมีแต่เล็กๆมันไม่เห็นมีอะไรแบบ แตกต่างอู้นี่ไง เพื่อนๆอู้ นี่อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ของยายนะ พันธุ์ที่ว่าอยู่ตรงไอ้นั่นอะ
Dann nehme ich den einen mit.
นี่ โอ้ยแฟนยายไปดูเชอรี่แล้ว กีวี ดูก่อน ว่าจะแฟนยายว่าจะเลือกเอา บอกว่ามันติดลูกเอง ผลสุดท้ายมัน เขาเรียกว่าเสะบางตัวกีวีมันต้องการตัวผู้ตัวเมีย แต่เขาบอกว่ามันติดเอง แฟนยายซื้อไปไอ้ตัวที่ขึ้นมันไม่มีลูกมีแต่ดอก เดี๋ยวลองถามเขาดูก่อนนี่ไงมินิกีวีแบบที่บ้านยายนี่ไง สวย สวยมากเลย ต้นละกี่บาท 20 ยูโร 20 ยูโรก็ประมาณ 750 บาท สวยนะเนี่ย เยอะเลย ไม่เห็นลูกอันนั้นเลยลูกฟิกลูกอะไรมะเดื่อมะเดื่อเออ เดี๋ยวไปเดินดูก่อน แต่ว่าแพงต้นหนึ่งหลายพันวันก่อนเขาใส่ในกระถางไว้นะ ไม่เห็นมีเลยมะเดื่อ วันก่อนนี่จะเป็นกระถางแบบนี้ใหญ่ ๆ แบบนี้แพงนะเนี่ย โอ้ยเป็นหมื่นเนี่ย กระถางพวกนี้เป็นหมื่น แฟนยายไปซื้อดอกไม้สีเหลือง นี่สงสัยน่าจะแฟนยายเป็นคนซื้อ แฟนยายซื้อไปแล้วนะ ได้สามอย่างไม่รู้อะไรมั่งแต่ยาย นี่จะซื้อไอ้นี่ แต่เขาไม่รู้ เดี๋ยวต้องถามก่อนไอ้ เนี่ย กีวีอะนะ ว่าต้องการตัวผู้หรือเปล่า แต่เขาไม่รู้เขาบอกเดี๋ยวต้องถามเพื่อนร่วมงานเขาก่อนเดี๋ยวเขาโทรไปบอก เนาะ เอ้ยแฟนยายไม่ซื้อให้ยายเลย <laughs> ยายอยากได้ไอ้อยู่ที่ในกระถางนะ <laughs> เขาบอกที่ดินเยอะๆจะซื้อในกระถาง ไอ้ต้องคอยรดน้ำในกระถางนะเห็นเพื่อนเขาปลูกมันดกดีเนาะเนี่ยมันดกแบบนี้เลยเนี่ยปลูกในกระถาง อันนี้คือมันเขาเรียกว่าต้นเล็ก ปลูกในดินก็ได้ปลูกในกระถางก็ได้ เหมือนต้นแอปเปิลหน้าบ้านที่ยายเอ็นตามถนนที่ยาย ถ่ายให้ดูนะเนี่ย มันต้นมันไม่ใหญ่แต่ดูดิ แต่ว่ามันก็ต้องคอยดูแลรดน้ำเนาะถ้าปลูกในกระถาง แฟนยายไปจ่ายเงินแล้วมั้ง <laughs> ยายหมดเลย ดอกกุหลาบ ต้นมะกอก <laughs> ออกลูกแล้วเพื่อนๆต้นมะกอกมะกอกที่ทำน้ำมันนะยายเดินยังไม่ถึงนี่เลยแฟนยายเสร็จแล้ว แม่ มัวแต่ถ่าย มันช่วงหมดไอ้พวกนี้มันช่วงหมดแล้วไอ้อะไรนะ ลูกพรุนน่ะมันหมดหน้าแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่แอปเปิลนี่วอลนัท ต้นหนึ่งหลายตังค์นะเนี่ย 2,000 ไป ออกลูกแล้วเพื่อนๆนี่ ลูกแพร พันธุ์นี้บ้านยายมีอยู่ ไป นี่นะคะ ได้แฟนยาย น่าจะเชอรี่ ต้นเชอรี่ต้นหนึ่ง ลูกพีชต้นหนึ่ง และดอกกุหลาบสีเหลือง ดอกกุหลาบที่เหมือนหน้าบ้านยายน่ะ สีเหลืองต้นหนึ่งเนาะ ใหญ่ไม่ได้เลย แต่ว่าดอกกุหลาบได้ด้วยกัน ตั้งใจจะมาซื้อ